ตอนนี้ก็ได้ประมาณพันถึงพันสองพันสามค่ะ
งั้นพูดต่อเดือนเลยได้ไหมพี่
สองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่าเป็นเงินไทยประมาณ
ประมาณหกแสนนะ
หกแสนต่อเดือน
ใช่
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Daddy on Duty นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าไม่ใช่ทุกคนที่ควรจะมาหาความท้าทายที่ออสเตรเลียนะครับ ที่ผมพูดอย่างนี้หมายความว่าอะไร เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างให้ฟัง ตอนนี้ผมกำลังจะไปในเมืองผมไปตัดผมในผมยาวละ มาจอดรถแคมเปอร์ทาวน์แล้วนั่งรถไฟต่อไป ไม่อยากขับรถเข้าไป ถ้าขับรถไปมันจะประมาณสองชั่วโมง ผมขับรถมาจอดตรงนี้สี่ สี่ห้านาทีจากบ้านผม แล้วก็นั่งรถไฟต่อไปอีก ประมาณชั่วโมงนิดๆจะได้ถ่ายคลิปได้ไง ไม่ได้ขับรถตลอด แล้วเดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศใน เมืองซิดนีย์ได้ดีกว่า เพราะว่าบางคนที่เข้ามา Subscribe ช่องใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ไปดูย้อนดูคลิปเก่าๆ คลิปล่าสุดที่โพสต์ไปนี้ดราม่าตึมเลย บางคนก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมอยากจะสื่อนะครับ เรื่องค่าครองชีพอะไรอย่างเงี้ย มีคน เอาคลิปผมไปโพสต์ในกลุ่มปกป้องสถาบัน โอ้โห เละตุ้มเป๊ะ Daddy on Duty โดนด่าเละเลย แต่ไม่เป็นไร มันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะสื่อ ให้เขาเข้าใจ ถ้าเขาไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร ก็ยังมีคนอีกส่วนหนึ่งที่เข้าใจผมอยู่ ผมชอบประเทศนี้อย่างนึงคือการจะไปไหนมาไหนมันสะดวก ถ้าไม่มีรถส่วนตัวนะ เดินทางด้วยรถไฟก็สบาย รถเมล์ เรือ ได้หมดเลย มันไปถึงทุก ทุกที่ โอ้ยเหนื่อย เดินพูดนี่มันเหนื่อยเนาะ เนี่ย ผมเป็นอย่างเงี้ย พอตั้งใจถ่ายคลิปนะจะลืมทุกอย่าง เมื่อเช้าไปส่งลูก ก็ลืมโทรศัพท์ ต้องขับไปกลับไปเอา อันนี้กำลังจะจ่ายตังค่ารถไฟ ลืมหยิบโทรศัพท์อีก แล้วจอดแถวสุดท้ายเลย โอ้ย ก่อนที่ผมจะมาเล่าเรื่องเพื่อนผมให้ฟังใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปคุยกับพี่โอมที่เป็นช่างตัดผม เขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จใช่ไหมเดี๋ยวไปถามเขากันว่าเขามาแล้วเขาประสบความสำเร็จได้ยังไง แล้วทำไงถึงเขาประสบความสำเร็จ ใน อีกมุมหนึ่งคนที่มาอยู่ออสเตรเลียแล้วประสบความสำเร็จ แต่ก็อย่างว่าครับเหรียญมีสองด้าน บางคนมา รับจ็อบทำงานเรียนไปด้วย ยังไม่มีตังค์จ่ายค่าบ้านค่าที่อยู่เลยเผลอๆยังต้องขอที่บ้านใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันมันมันเหรียญมีสองด้านเสมอ เพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะบอกว่าให้ชั่งใจก่อน โอเค ไม่ได้เดิน vlog ในเมืองนานก็อายคนเหมือนกันนะ <laughs> ปกติที่ผมตัดผมก็ผมก็ตัดอยู่สองร้านนะครับพี่คนไทยพี่โอมกับพี่สอนพี่โอมนี้เมื่อก่อนเขาทำงานกับพี่สอนแต่ตอนนี้เขามาเปิดร้านตัวเองละอยู่ใกล้ๆไทยทาวน์เลย อยู่ตรงติดไทยทาวน์เลยสิ ก็ หลังจากที่ลองมาหลายร้านทั้งฝรั่งทั้ง Vietnamese ทั้ง Lebanese ทั้งเกาหลี ผมชอบคนไทยตัดให้ที่สุดครับถูกใจ ไม่ผิดหวัง โอเคครับเรามาอยู่กับพี่โอมนะครับผมแต่พี่โอมแนะนำตัวเลยไหมครับ
สวัสดีค่ะ โอมค่ะ เจ้าของร้านทำผมโอเคแฮร์นะคะ อยู่ที่ซิดนีย์จ้า
อยู่มากี่ปีแล้วครับ
อยู่ที่นี่มาปีนี้ปีที่ห้าแล้วค่ะ
ก่อนมาพี่ก็เป็นช่างตัดผมที่ไทยใช่ไหมพี่
ใช่ เป็นช่างทำผมมาทั้งหมด สิบแปด ปีแล้วอะค่ะ
รวมที่นี่ด้วย
รวมที่นี่ด้วยค่ะ รวมที่นี่ด้วย
อืม
ก็มาตอนมาแรกๆก็น่าจะทำมาประมาณ สิบสามสิบสี่ ปีเนาะ แล้วก็มาทำที่นี่ต่อ
ครับ รายได้ที่ไทยกับที่ออสเตรเลียต่างกันไหมพี่
ตอนแรกมาก็ไม่ต่างนะฮะ ตอนที่เป็นพนักงานเขาก็ไม่ต่าง เพราะตอนที่มาแรกๆตอน ตอนที่อยู่เมืองไทยก็ได้เงินเดือนประมาณตกๆแล้วประมาณ แปดหมื่น ค่ะ
ต่อเดือน
ใช่
แล้วแปดได้แปดหมื่นต่อเดือนนี้ยังคิดจะมาอีกเหรอครับ
มันเบื่อนะ มันเบื่อมันเบื่อสังคม
อืม
มันเบื่อทุกๆอย่าง มันเหมือนกับว่าคนเรามันรู้สึกเต็มอะฮะ มันเต็ม มันเต็มทุกๆอย่างเลย
อืม
มันก็เลยต้องหาทางออก ก็เลยคิดว่าเออมาเมืองนอกดีกว่าเผื่อเจออะไรใหม่ๆ แต่พอมาปุ๊บ ก็ ก็ยังทำเหมือนเดิมอยู่ฮะ แต่ว่าตอนนั้นก็ได้เงินเดือนน้อยลง เพราะต้องมาทำได้แค่วันละหนึ่งร้อยเหรียญ
อืม
ถ้าตีไปหนึ่งร้อยเหรียญก็น่าจะประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ตอนนั้นนะฮะ เพราะว่าเรทยี่สิบเจ็ด ตอนนั้น อืม
อืมแล้วแล้วไม่เครียดเหรอครับได้เงินน้อยลง
ร้องไห้
ร้องไห้
ร้องไห้ทุกวัน
รู้สึกคิดผิดไหมครับตอนนั้นที่มา
รู้สึกคิดผิดมาก รู้สึกคิดผิดมากแต่เราก็เดินรอบเมืองไง
ครับ
เราเดินรอบเมืองแล้วก็เห็นร้านเสริมสวยเยอะมาก
ครับ
เยอะมาก แล้วเราก็ไปดูราคา ไปดูเรทราคาการทำผมนู่นนั่นนี่ แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับร้านที่เราทำอยู่ เราบอกว่า ถ้าวันหนึ่งเราเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย เราต้องรวยแน่ๆเลย
อืม
มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนของเรา
แล้วตอนนี้ได้เป็นแล้ว
ใช่ เป็นเจ้าของร้านแล้ว เปลี่ยนจริง
จากตอน จากตอนนั้นได้วันละร้อยตอนนี้อะครับ
ๆ ตอนนี้ก็ได้ประมาณพัน พัน พันถึงพันสอง พันสามค่ะ
งั้นพูดต่อเดือนเลยได้ไหมพี่
ก็ต่อเดือนน่าจะประมาณ อ่า สองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่าเป็นเงินไทยประมาณ
ประมาณหกแสนนะ
หกแสนต่อเดือนเป็นเจ้าของร้าน
ใช่ ใช่ ประมาณหกแสน หักนั่นหักนี่แล้วจะเหลือประมาณสักสี่แสนนะฮะ
สี่แสน
ใช่
อยากบอกอะไรช่างตัดผมที่ไทยไหมครับเผื่อใครที่อยากมาสนใจเป็นเจ้าของธุรกิจ
เปลี่ยนเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนที่เปลี่ยนทาง
อืม
ไม่ต้องกลัวการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าเจอจะเจออะไรก็ต้องสู้ไปค่ะ
ครับผม
สู้ไปปรับเปลี่ยนไป เปลี่ยนที่ใหม่ เจอคนใหม่ เจอบรรยากาศใหม่ๆ วัฒนธรรมใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ ปรับให้เข้ากับที่นั่น รับรองว่าปังแน่นอนค่ะ
นี่เป็นไงล่ะขอบคุณครับพี่โอม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอรอบหน้าตอนผมยาวครับ <laughs> สวัสดีครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ผมก็อยู่ food court ย่านทาวน์ฮอลล์ครับ เป็นเป็นย่านธุรกิจอีกย่านหนึ่งของซิดนีย์เลยนะ ผมสังเกตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นย่านธุรกิจหรือย่านไม่ธุรกิจยังไง ร้านอาหารแต่ละร้านเขาจะจัดให้อยู่ในที่ที่เดียวกันหมดเลย ไม่มีไปขายบนฟุตบาท ไม่มีไปขายแบบข้างทางอะไรเงี้ย ให้มันดูเกะกะ ให้มันดูรก ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมประเทศไทยเขาไม่จัดการพื้นที่ให้แบบอยู่ในที่ที่เดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นย่านสุขุมวิท ราชดาอะไรก็แล้วแต่ก็เถอะ ถ้ามันอยู่ในที่ที่เดียวกันผมว่าความสะอาดมันจะดูดีขึ้นกว่าทุกวันนี้เลยนะ นี่ก็ รออาหารอยู่ จบนี่เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันต่อ ไม่ได้ช้อปปิ้งสิไปดูของ <laughs> ครับผมอย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ตัดสินใจมาที่ออสเตรเลียแล้วดี อย่างเช่นเพื่อนผมนะครับ เป็นพนักงานโรงแรมอยู่ที่มาเก๊า เขาได้เงินเดือน ห้าหมื่น สวัสดิการทุกอย่างดีมาก อาหารฟรีอะไรฟรี แม้วันหยุดก็ยังมากินอาหารฟรีที่โรงแรมได้ เขาอยากจะมาออสเตรเลีย ผมก็เลยบอกว่า เฮ้ยอยากมาทำไมหรอ ในเมื่อเงินดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย เขาบอกว่าเขาอยากเปลี่ยนชีวิตใหม่ ผมก็เลย อันนี้มันก็อยู่ที่การชั่งใจของแต่ละคนนะครับว่ามาแล้วมันจะคุ้มหรือเปล่าครับ เพราะไม่ใช่ทุกคนที่มาแล้วคุ้ม เหมือนพี่โอมในช่วงแรกเขาก็ ยังหางานที่ได้เงินไม่ได้เท่ากับตอนที่อยู่ไทย แต่เขาไม่ยอมแพ้ จนวันนี้ก็ทำได้มากกว่าแล้ว บางคนอาจจะยอมแพ้ก่อนในช่วงแรกนะครับ ผมเลยบอกว่าไม่ใช่ทุกคนนะที่จะประสบความสำเร็จ ถ้ามองย้อนกลับไปตอนที่ผมมาช่วงแรกนะครับ ผมทำงานได้วันละ ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำ คือทำงานร้านไทยครับ โดนกดราคากดเป็นแบบนี้เลย กดมากจริงๆ แต่ก็เราก็ต้องทำไปเพราะเราไม่มีประสบการณ์ เราต้องการประสบการณ์ก่อน อะไรนะครับ สำหรับใครที่มาแล้ว ช่วงแรกอาจจะอะไรหลายๆอย่างไม่ลงตัว เพราะเราเปลี่ยนประเทศ เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนงาน เปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ ทำต่อไปจนกว่ามันจะเจอในสิ่งที่ใช่สำหรับคุณ กี้อยู่ในเมืองฝนก็ตกหนักเฉยเลย ตอนนี้ถึงกลับถึงแคมเบอร์ทาวน์ละ ฝนก็ตั้งเขาเหมือนกัน มันไล่มาจากตั้งแต่ในเมืองเลย ก็ไม่อยากให้คิดว่าผมพูดแต่สิ่งดีๆ อีกข้อเสียหนึ่งที่ผมเจอมาในประเทศออสเตรเลียนะครับ การเข้าถึงการรักษาพยาบาลเนี่ย เข้าถึงยากมาก ไม่ใช่ ไม่ใช่บอกว่ามันไม่ดีนะครับ แต่เข้าถึงยาก เพราะกว่าจะผ่านแต่ละขั้นตอน สมมุติผมไม่สบายอย่างเงี้ย ผมต้องไปหา จี พี ก่อนเพื่อให้เขาส่งตัวไปหาหมออีก ในแต่ละด้านเขาเป็นเหมือน จี พี ก็เป็นเหมือนแบบว่า คนส่งไปหาแต่ละเคสหาหมอแต่ละเคสเลยครับ ไม่เหมือนที่ไทยว่าแบบเราไปปุ๊บเราได้รับการรักษาเลย ตอนมาชูเป็นเบบีอยู่ ลูกอ้วกตอนดึกๆนะ ผมไป emergency แบบไปโรงพยาบาลเลย นั่งรอในนั้นห้าชั่วโมง โอ้โหแบบ ไม่รู้ว่าโรงพยาบาลเอกชนที่นี่จะรอแบบนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเคยเข้าแต่ของรัฐบาล แต่ข้อดีของเขาคือ คนที่เนี่ยได้รับสวัสดิการการรักษาที่ถูก ซึ่งถ้ามีบัตร Medicare นะครับ เป็นบัตรอารมณ์เหมือน ประชาชนที่นี่เขาจะมีบัตร Medicare ครับ การรักษาเข้าถึงทุกอย่างเลยอ๋อแต่บัตร Medicare นี้ไม่รวมถึงการทำฟันรักษาอะไรพวกนี้นะครับ การทำฟันการรักษาการหาหมอฟันที่เนี่ยแพงมาก แพงชนิดที่ว่าซื้อตั๋วกลับไทยไปรักษาที่ไทยถูกกว่าเยอะ คุ้มกว่าด้วย ก็แล้วแต่คนจะเลือกครับผม ก็นั่นแหละเนาะมันไม่ได้มีดีไปทั้งหมด แต่มันก็ไม่ได้ร้ายไปทั้งหมดเหมือนกัน ลองชั่งใจดู ชั่งใจมาหลายรอบแต่ผมก็ยังอยากอยู่ออสเตรเลียครับผม ครับผมถึงบ้านละเฮ้ยการเดินทางเข้าเมืองแต่แต่ละทีนี้เหนื่อยมาก ครับผมคลิปนี้ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่สนใจ สนใจ ต่อคนที่สนใจ ต่อคนที่สนใจจะมาออสเตรเลียครับผม ก็ลองดูเนาะไม่ใช่ว่าผมจะนำเสนอในสิ่งที่ด้านดีอย่างเดียว ด้านเสียของมันก็มีครับผม มีมีเยอะไหมมันก็มีแต่มันต้องมองไปเป็นข้อๆไปเหมือนกัน ก็นั่นแหละครับ ถ้าหากว่าเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดแชร์ กดไลค์กด เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นเรื่องภาษีรอพี่แตงโมคนรู้จักผมเขาพร้อมก่อน พี่แตงโมเป็นนักบัญชีที่อยู่ออสเตรเลียเขาจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องภาษี จะมาอธิบายว่าคนที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาจ่ายภาษีเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์และภาษีที่ทุกคนจ่ายเนี่ยรัฐบาลเอาไปใช้ในด้านไหนส่วนไหนบ้างอ่าเพราะว่าเราจ่ายตังไปเราก็อยากรู้ใช่ไหมว่าเงินที่เราเสียไปกับภาษีเนี่ยเขาเอาไปใช้อะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวจะมาถามข้อมูลพี่แตงโมว่าที่ไทยเนี่ยเราสามารถรู้ได้หรือเปล่าว่าภาษีที่เราเสียไปเนี่ยรัฐบาลเอาไปใช้ด้านไหน ยกเว้นเรือดำน้ำโอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปจริงๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปผม บ๊ายบาย